สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความสุขครับ ที่ทุกคนได้รับโชคครับ งวดวันที่ 16 ธันวา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ แต่ละคลิปบ่าวหน่องก็เอามาลงให้เบิ่ง บ่มีผู้ใดคิดดอกครับ ว่าเลข 21 มันสิออกมาอีก ออกมาอีหลีครับผม ได้เบิ่งคลิปพี่สุกัญญาบ่ ที่บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้เพิ่น บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้เพิ่นได้ 612 จับลูกปิงปองหลวงปู่สรวง เพิ่นก็ได้โชคอีกครับ นี่แหละครับ ก็เอิ้นว่าคนเพิ่นมีโชค แล้วก็มีเอฟซีบ่าวหน่องทักมาบอกครับ บอกว่าเพิ่นแต่งขันห้า และเพิ่นเอาตะกรุดหนุนดวงไปใส่ไว้ในรถ เพิ่นถูกเลขสามตัวสองงวดซ้อนครับ 843 กับ 863 ครับ ทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นว่าดีใจแฮง ปู่มาให้โชคเพิ่นว่า อันนี้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวง แล้วแต่วาสนาของไผมันครับ แข่งหยังมันแข่งได้เบิดครับ แต่ว่าบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้อีหลี บ่าวหน่องเชื่อครับ เชื่อในบารมีของหลวงปู่ครับ งวดนี้หลายคนก็ถูก หลายคนก็ผิดหวัง บ่าวหน่องบอกคนว่า อย่าลืมเลข ธ.ก.ส. อย่าลืมเลขออมสิน เลขต่องวดบ่าวหน่องนะ ซื้อเอาไว้แน่ ซื้อติดไว้แน่ 349 ไปออก ธ.ก.ส. ตรงๆ เลยครับ 349 กับ 02 หลายคนก็ทักมาบอกว่า เพิ่นทักมาบอกแต่เว็นแล้วล่ะ ว่าได้โชคกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องให้เพิ่นได้มีเงินต่อชีวิต ได้มีเงินใช้ในครอบครัว บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ บางคนเพิ่นก็ซื้อ 349 บางคนก็ซื้อ 346 เพิ่นก็แตกสองโตออก เพิ่นว่าได้ทั้งไทย ได้ทั้ง ธ.ก.ส. บ่าวหน่องก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ที่บ่าวหน่องให้โชค งวดนี้หลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องได้โชคบ่ บ่าวหน่องบ่ได้ครับ เพราะว่าบ่าวหน่องบ่ซื้อ ปู่มาบอก ปู่มาบอกบ่าวหน่อง ว่าอย่าซื้อเลข บ่าวหน่องกะดื้อ บ่าวหน่องกะดื้อ บ่าวหน่องกะซื้ออยู่ บ่าวหน่องซื้อ 75 73 83 เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่องสิยังบ่ทันมีโชค หวยใหญ่งวดนี้อย่าเพิ่งซื้อ ให้บอกคนเอา ให้คนอื่นเขาถืกก่อน เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลย ความดื้อของเจ้าของ บ่าวหน่องซื้อหลายกว่านี้เด้ แต่ว่าตัวที่บ่าวหน่องซื้อนั่น บ่าวหน่องถอนออกเบิด บ่าวหน่องซื้อทะเบียนรถคันแดง 037 038 อะไร 783 แล้วก็ 078 บ่าวหน่องก็ซื้อ ก็เลย มันเป็นความที่ว่าบ่าวหน่องดื้อ ดื้อเอง ดื้อไปซื้อ ก็เลยบ่ถืก เพิ่นบอกว่าอย่าซื้อ ให้ผ่านงวดนี้ไปก่อน เลขใหญ่ให้ผ่านงวดนี้ไปก่อน จั่งซื้อ แต่ว่าบ่าวหน่องดื้อ บ่าวหน่องก็เลยไปซื้อ ก็เลยบ่ถืก แม่นคำเพิ่นอีหลี เพิ่นว่าให้ผู้อื่นถืกไปก่อน โตนั้นบอกเพิ่นว่า ให้บอกผู้อื่นน่ะ เพิ่นว่า ให้บอกผู้อื่นน่ะ แล้วผู้อื่นเขาสิถืก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ผู้อื่นเขาสิถืก ให้เจ้าบอกคนอื่นเอา แต่เจ้าอย่าซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็คือว่าล่ะเนาะ ปู่นี่บ่แม่นปู่สวงเด้ เป็นพระ เพิ่นบอกบ่าวหน่อง เจอกันมื้อเช้า เพิ่นว่า เพิ่นเห็นหน้าบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่องอย่าเพิ่งซื้อเลขเด้อ บอกคนอื่นเอาก่อน ให้คนอื่นเขาถืกก่อน บ่าวหน่องจั่งถืก เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลยว่า บ่าวหน่องก็ยังงงนะ งงว่าเป็นหยัง ปู่ลาวคือท้วงแบบนี้ แต่ว่าเลขนั้นบ่าวหน่องซื้อไว้แต่ต้นงวดแล้ว มันถอนบ่ได้ มันถอนคืนบ่ได้ มันซื้อไปแล้ว มันซื้อไปแล้ว อิหยังประมาณนี้ มันซื้อไปแล้ว ก็เลยถอนคืนบ่ได้ ประมาณนี้นะ บ่าวหน่องก็เลยเชื่อปู่เพิ่น แต่ว่าบ่าวหน่องบอกคนอื่น คนอื่นก็ถืกเด้บัดนี้ คนอื่นถืกเด้ นี่พี่สม เพิ่นว่าเพิ่นถืกรางวัลที่ 2 บ่ โอ้ รางวัลที่ 4 บ่ สามใบ 540 เพิ่นซื้อ เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไค บ่าวหน่องจุดธูปให้เพิ่น 540 เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นบอก เพิ่นทักมาบอก โอ้ เพิ่นโทรมาบอก บอกว่า บ่าว พี่ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 บ่ สามใบ เพิ่นว่า ได้ 60,000 เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่าวหน่องว่า อ้าว ถืกตัวใด เพิ่นซื้อตัวใดเนาะ 171 540 บ่ เพิ่นก็ซื้อเลขฝันเพิ่นนำล่ะ ซื้อเลขฝัน ซื้อเลขตาไค ซื้อเลขหมดซุโต ลาวก็บ่ได้คิดดอกว่ามันสิถืกเลข ลาวก็บ่ได้คิดหยัง ลาวก็ว่าแต่มีลงท้ายด้วยสามโตนี่ ลาวก็ซื้อ ซื้อ ซื้อ เผอิญลาวถืกกับสามใบนะ ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดได้โชคงวดนี้ บ่าวหน่องสิถ่าลุยงวดต่อไป งวดหน้า ถามว่าบ่าวหน่องมักเลขตัวใด บ่าวหน่องก็ยัง มักตัวเก่าอยู่ ยังมักตัวเก่าอยู่ ก็เลยว่าสิซื้อ 873 กับ 307 นี่คือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง 873 873 เลขทะเบียนรถคันแดง แล้วก็ 037 ก็เป็นเลขทะเบียนรถคันแดง ก็สิยังนำอยู่ ก็สิตาม ตามจนมันออกพุ้นล่ะ บ่ออกซ่างมัน ก็สินำอยู่นี่ล่ะ แล้วก็ถ้าผู้ใดมีเลขมีโชค ก็มาให้เลขบ่าวหน่องคือเก่าเด้อ บ่าวหน่องก็สิได้เอามาเว้าลงช่อง เลขที่พี่คำนวณ ที่บ่าวหน่องบอกว่าจะเอาเลขพี่คำนวณเพิ่นมาลง เลขงวดนี้เพิ่นบ่เข้าครับ เลขงวดนี้เพิ่นบ่เข้า บ่าวหน่องก็เลยบ่ได้เอามาลง บ่าวหน่องยุ่งงานอยู่ก็เลยบ่ได้เอามาลง แต่ว่ามาเบิ่งเลขแล้ว เลขพี่เพิ่นบ่เข้าครับ นะ เพิ่นก็ยอมรับคือกันว่าเลขเพิ่นบ่เข้า เพิ่นบอกว่าเอาไว้ถ้างวดหน้า มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ คำว่าเลข ส่วนมากนะคนสิซื้อ 93 นั่นหลาย นั่นหลาย ไปซื้อตามอาจารย์เบียร์ ไปซื้อตามอาจารย์เบียร์นั่นหลาย แล้วก็เลขดังของเพิ่น 21 เห็นแววๆ มา เลขดังของเพิ่นก็มีคือกัน 21 แต่ว่าเลขอาจารย์เบียร์ก็ดังคือกัน หาซื้อบ่ได้ หลายคนก็ได้โชค บางคนก็ซื้อกลับหัว บางคนก็บ่ซื้อกลับหัว ก็มีคือกัน แล้วแต่เทคนิคของไผของมัน แต่ว่ามันมาตรงกับเลขดังบัดนี้มันหาซื้อบ่ได้นะ มันหาซื้อบ่ได้ บางคนก็บอกบ่าวหน่องอยู่ว่า บ่าวหน่องคือบ่ลองซื้อติดไว้แหน่ บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ย บ่อยากซื้อดอก ให้เพิ่นซื้อกันเอาซะ บ่าวหน่องก็บ่ได้ซื้อเพิ่ม บ่ได้หยัง บ่าวหน่องก็ซื้อไว้แต่ต้นงวดล่ะ คันหลวงปู่เพิ่นท้วงก่อนหน้านี้ บ่าวหน่องก็คงสิบ่ได้ซื้อ ก็บ่เป็นหยังครับ งวดหน้าว่ากันใหม่ งวดนี้บ่าวหน่องยอมแพ้ครับ งวดหน้าสู้กันใหม่คือเก่า ถืกก็ถืก บ่ถืกก็ว่าบ่ถืกเด้ บ่าวหน่อง บ่าวหน่องบ่ได้เว้ายากเด้ เลขบ่าวหน่องแล้วก็บ่าวหน่องก็บ่หวงเลขนำ มีหยังบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งหมดล่ะ อ่ะ ถ้าตามต่อครับ งวดวันข้ามปีพุ้นละ 2 มกราบ่ แม่นบ่ เขาว่าเลขออก 2 มกรา แม่นบ่ บ่าวหน่องก็บ่ทันได้เบิ่งปฏิทินกัน จะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดหน้าเอากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ